เพิ่มความมั่นใจให้ทุกการเดินทาง เหล็กลากรถ 5 ตัน คู่ใจที่ควรมีติดรถไว้ทุกคัน สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเหล็กลากรถ 5 ตันที่ท่านอาจจะจำเป็นต้องมีไว้ใช้ค่ะ คุณกำลังมองหาอุปกรณ์ที่เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางอยู่หรือไม่ ขอแนะนำเลยนี่คือเหล็กลากรถ 5 ตัน ตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับทุกการเดินทาง รายละเอียดสินค้ามีดังต่อไปนี้ เหล็กลากรถ 5 ตันแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้ถึง 5 ตัน ปรับความยาวได้เหมือนเสาอากาศวิทยุปรับใช้งานง่ายตามต้องการ ความปลอดภัยช่วยลากรถได้ทั้งระยะใกล้และไกลมั่นใจทุกการใช้งาน ประโยชน์เพิ่มเติมนะคะใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวในยามฉุกเฉินได้ ข้อดีของการมีเหล็กลากรถ 5 ตันติดรถคือ ความอุ่นใจไม่ต้องกังวลเรื่องรถเสียไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน การใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะลากรถหรือใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉิน บริการส่งด่วนส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณพร้อมบริการเก็บเงินปลายทาง อย่าปล่อยให้ปัญหารถเสียทำลายการเดินทางของคุณ เลือกใช้เหล็กลากรถ 5 ตันเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกการเดินทางของคุณ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วขอขอบคุณค่ะ